ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็คณะนะครับก็ได้เยี่ยมชมหมู่เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับแล้วก็เรือหลวงเจ้าพระยาครับ วันนี้ครับที่ท่าเทียบเรืออ่าวมะขามจังหวัดภูเก็ตนะครับดร.สมหมายปรีชาสินครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้เยี่ยมชมเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับที่เห็นเมื่อสักครู่โดยมี นาวาเอกกฤษดารัตนสุภานะครับรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ตนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีคุณปุญญวีทองสิริเศรษฐ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตก็ได้ร่วม
ค่ะ
ไปชมด้วยนะครับแล้วก็มีคณะสื่อมวลชนคณะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานจังหวัดภูเก็ตร่วมติดตามนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีนายทหารต่างๆนะครับที่ร่วมให้การต้อนรับกันด้วยนะครับ
ค่ะ
หลากหลายท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนาวาเอกอนิรุทธสวัสดีเลขาธิการกองเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์นะครับนาวาเอกวิสารปันทวังกูลนะครับเสนาธิการหมู่เรือฝึกความพร้อมเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับรวมให้การต้อนรับครับ
ค่ะ โดยทางด้านของนาวาเอกอนิรุทธนะคะได้พูดถึงครั้งนี้ด้วยนะคะว่ากองเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์กองเรือยุทธการทั้งสองกองนะคะได้มีการฝึกความพร้อมของเรือหลวงจักรีนฤเบศรในทะเลอันดามันประจำปี 2555 ค่ะ
ครับ
โดยหมู่เรือนะคะก็ได้มีการฝึกประกอบไปด้วยเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะคะและเรือหลวงเจ้าพระยาค่ะโดยได้เข้าจอดเรือทอดสมอบริเวณอ่าวมะขามจังหวัดภูเก็ตของเรานะคะ
ครับ
โดยจะทอดสมอตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่ไม่ใช่สิตั้งแต่เมื่อวานวันที่ 9 นะคะจนถึงวันที่
ตั้งแต่เมื่อวานครับ
12 สิงหาคมนี้ค่ะโดยทางหมู่เรือฝึกความพร้อมของเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะคะก็มีความยินดีมากเลยที่จะเปิดโอกาสให้ทั้งประชาชนนักเรียนนักศึกษานะคะหรือว่าทุกๆคนเลยที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหรือว่าคนที่ทราบข่าวนะคะเข้าเยี่ยมชมเรือได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่
ครับ
11 สิงหาคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้
ยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับ
วันสุดท้ายตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงประมาณบ่าย 3นะคะที่ท่าเทียบเรือน้ำลึกภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ
ครับนี่ก็จะเห็นนะครับภายในของเรือนะครับเวลาจะไปเนี่ยก็ต้องนั่งเรือต่อไปนะไปที่เรือหลวงจักรีนฤเบศร
ค่ะ คือบางทีเรือใหญ่ไม่สามารถที่จะจอดใกล้ฝั่งได้มากนะคะ
ใช่นะครับซึ่งเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับเป็นเรือบรรทุกอากาศยานขนาดที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ
นำแบบแผนเนี่ยมาจากเรือปรินซีเดขออภัยนะครับปรินซิเปเดอัสตูเรียสนะครับของกองทัพเรือสเปนครับซึ่งก็พัฒนามาจากแบบแผนเรือควบคุมทะเลนะครับของกองทัพเรือสหรัฐ
ค่ะ ค่ะ
โดยลดระวางขับน้ำลงนะครับมีความยาวตลอดลำเนี่ย 182.6 เมตรนะครับตัวเรือถึงฐานเรดาร์เนี่ยสร้างด้วยเหล็กเหนียวนะครับพื้นดาดฟ้านะครับโอ้จะเห็นนี่คือความยาวของเรือนะครับพื้นดาดฟ้าเนี่ย
ค่ะ
พื้นดาดฟ้าบินสร้างด้วยเหล็กกล้าแรงดึงสูงนะครับแล้วก็เสากระโดงเรือสร้างด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ
ค่ะ
กำลังพลประจำเรือก็ประกอบไปด้วยนายทหาร 42 นายนะครับพันจ่า 69 นายจ่า 230 นายแล้วก็ <coughs> พลทหาร 110 นายนะครับแล้วก็ทหารประจำหน่วยบินอีก 146 นายด้วยกัน